ถ้าหลุดถ้าหลุดถ้าเขาเรียกว่า เกมของค่ายมิโฮโยเนี่ย ถ้าหลุดมาตัวหนึ่งปุ๊บ โลต่อไปเฮ้ยเย็ดไอ โลโลฮัลโหลโจโจเอาละครับสวัสดีครับอยู่กับผมด็อกเตอร์และนี่คือรายการ PDockio แล้ววันนี้ เรามาอยู่กันในเกม Zenless Zone Zero เอาละครับสำหรับวันนี้ <sighs> กูจะพูดว่าอะไรดีนะ อ่าสำหรับวันนี้ ก็ เราก็มาอยู่กันในเกม Zenless Zone Zero กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้ ตู้กาชาใหม่ใช่แล้วผมก็มาเปิดกาชาเกมนี้อีกแล้วนะครับเจ้าวันนี้ <laughs> โอ้ยแม่งตื่นเต้น <laughs> ที่พูดดีตื่นเต้นเลยเนี่ยไป กดไปเลย มาแล้ว ตู้ ของ มิยาบิ มาแล้วตัวละครที่หลายคนต่างรอคอย
邪悪無本。
น้ำแข็งอ่ะ อ๋อ นี่ไงธาตุใหม่อีกแล้วเยือกแข็ง โดยเพชรที่เราจะเปิดนะฮะ ก็คือ โอ้เจ็ดโลสามร้อยเลยวะ <laughs> ไป เพิ่มไปอีกสามร้อยสิบเอ็ดโลอ่ากูบอกเลยว่ายังไงก็ต้องได้ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นรหัสของเพื่อนผมนะครับ มันก็เลยบอกว่าเพชรก็จะเยอะหน่อย เพราะว่า ผมเก็บตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่แพทไหนวะ ตั้งแต่แพทหนึ่งจุดหนึ่งมั้ง เออ ตั้งแต่แพทที่เจนมาน่ะ เออ นั่นแหละ เก็บเอาไว้ มันบอกมันอยากได้ไป กูก็จะจัดให้มึงแล้วนะ ไอ้ <laughs> กูจัดให้มึงแล้วนะ ไอ้เพื่อนยาก มันบอกมันอยากได้มิยาบิ อ่า อะไรนะ ถ้าภาษาเกนชินเขาจะเรียก C C ก็คือ character ใช่ไหม ส่วนไอภาษา อะไรนะ ภาษาของไอเซนเลตก็คือ M ใช่ไหม ก็ ก็คือเราจะเปิดมิยาบิ C ด้วยนะ <laughs> เอาไม่เพื่อเรียก M วะ โอ้ยเฮียกูติดปากจากเกนชินแล้วอะ จะให้มาเรียก C หนึ่ง M หนึ่ง กูขี้เกียจว่ะ โทษทีว่ะเพื่อน โทษทีนะครับคุณผู้ชมพอดีผมติดปากมาจากเกนชินแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเห็นผมพูดผมพูดว่า C หนึ่ง M หนึ่ง R หนึ่ง ก็นั่นแหละ เป็นภาษาเกนชิน คนเขารู้กัน <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ก็แปลว่าตัวละครสองตัว ก็คือตัวเนี้ย เกมเนี้ยมันจะมี
私はこの。
義を貫き通す。
อ่า อยู่ตรงไหนวะ ต้องกดตัวนี้ป่ะ นี่นี่นี่มันจะมีเนี่ย cinema ก็คือเป็นกลุ่มดาวนะ คล้ายๆเกนชิน ก็มีถึงอ่ะหกตัว เปิดซ้ำหกตัวก็ได้ แรงขึ้น skill แรงขึ้น แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ยิ่งเปิดมากก็ยิ่งโหด แค่นั้นแหละ เอาละ
諸悪無本。
แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชา เราไปนั่นก่อน เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอตัวอย่างก่อนไป Let's go Zenless Zone Zero patch หนึ่งจุดสี่ อัปเดตตัวละครโฮชิมิ มิยาบิ agent สาย Anomaly ธาตุเยือกแข็ง ซึ่งเป็นธาตุใหม่ของเกมนี้นะครับ โดยที่เอาจริงๆนะ ไอ้ธาตุเยือกแข็งนะมันก็คือธาตุน้ำแข็งนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่มความสามารถในการแบบแช่แข็งศัตรูเท่านั้นแหละ ประมาณนั้น <laughs> โดยเป็นตัวละครที่หลายๆคนนั้นต่างก็รอคอยที่จะเปิดเธอ และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เรายังมีอาซาบะ ฮานามุสะ agent สายโจมตีรุนแรง หรือสาย damage ธาตุไฟฟ้ามาอีกหนึ่งคน ซึ่งคุณคิดว่าเราอาจจะต้องเปิดสองตัวนั้นหรือเปล่า คุณคิดผิดถนัดแล้ว เพราะว่า patch นี้เราจะแจกฮานามุสะให้ฟรีๆไปเลย เพียงแค่คุณ login เกมนี้ คุณก็จะได้ฮานามุสะมาเล่นแบบฟรีๆ แล้วก็อะไรนะ ของอัปเดตตัวละครมั้ง เพิ่มให้เป็นเวลสี่สิบแบบฟรีๆ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับใครสงสัยว่าคลิปนี้เป็นโฆษณาหรือเปล่า เขาจ้างผมไหม ก็ต้องขอตอบไปว่าเฮ้อไม่ แต่ที่ผมเอามาใส่ก็อะไรเหรอก็ผมว่ามันเท่ไงแล้ว เอาล่ะ แล้วกลับไปดูการเปิดกาชาของผมกันเลยดีกว่า ไป let's go เอาล่ะ จังหวะนี้ มันก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ไป ไม่พูดมากทำเพลงไปเปิดเลยสิบโลแรก ผมคิดว่านะ น่าจะข้ามได้เลยมั้ง ผมคิดว่า เพราะว่าเกมเนี้ยมันไม่ได้แบบว่า ดวงดวงกูอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นเนี่ยเปิดสิบโลก็ได้ไปเปอร์ ไปยี่สิบโลยอดดวงไม่น่าจะดีขนาดนั้นอะน่าจะได้การันตีเลย <laughs> ใครจะรู้เผื่อแบบเปิดมายี่สิบสามสิบโลนี่ได้แล้วแล้วโคซากุแปดสิบสี่ สามสิบก็เนี่ยชิวๆชิวๆครับ เปิดชิวๆอืมกด skip เลย ไปเปอร์ไปเปิด เปิดต่อ เปิดรัวๆไม่รอ ไม่รออะไรทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่ลุงเรา skip <laughs> ไม่โลนี่ก็โลหน้า อ่ะ เอาทองไหมยังโอ้โหเหี้ยโลโลหน้าจริงด้วย ส่วนใหญ่เกมนี้มันจะเอสประมาณสักเนี่ยแหละประมาณสิบ สิบโลสุดท้ายน่าจะเอสละอืมเห็นไหมบอกละมาเฮ้ยเสียงผู้หญิงเฮ้ยอาจจะได้เพราะส่วนใหญ่นะถ้าที่ผมเดาอะถ้าเป็นเสียงผู้หญิงมาปุ๊บการันตีได้แน่นอนเชื่อกูเดี๋ยวมึงเชื่อกูเดี๋ยวมึงดูนะฮึบ
乗ってくか。
อ๋ออืมอย่างเลย
シートベルトは締めとけよ。
อย่างอย่างเอ้ยอืมอย่างเออยู่อย่างเออยู่ <laughs> เอาละอันนี้แหละ let's go
悪態を定めるのは私だ。
get it ก็ก็นะก็คนมันดวงดีอ่ะอืม <laughs> แย่แต่เสียดายว่ามันไม่สองลุงอ่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้ได้ของเซตมาด้วยว่ะได้ประจำตัวเซตมาด้วยแต่กูไม่มีเซต <laughs> ไปถามว่าเราจะเปิดมิยาบิต่อไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดตัวอาวุธก่อนใจเย็นๆเพื่อเดี๋ยวเปิดตัวละครมาแล้วไม่ได้อาวุธนี่กูฮาเลยนะเพราะเกมเนี้ยเราต้องเปิดอาวุธด้วยไม่งั้นบอกเลยว่ามิยาบิเราจะไม่ได้โหดขนาดนั้นเอาละก็เถิดเฮ้ยฮะได้แล้วเหรออ้าวโอ้โหมาละเดี๋ยวค่อยดูนะว่าการันตีละ <laughs> ไม่หลุดแน่นอนบอกเลยเกมเนี้ยเขาวัดกันที่การไม่หลุดเลทใครได้อาวุธถึงมันจะการันตีแต่ถ้ามันไม่หลุดเลทก็คือแสดงอะอ้าว <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรนะบอกไม่หลุดเลทวะไอ้ชิบหายโอ้โหสามร้อยโลเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย Shall go the side Light the air fucking night Fire treasure more fire Golden zone is to fire Look at the know that take to try Just up to fly Yes เคปรุดปรุด Control. Life your yeah. Like to go. Take it easy, just fun is just to know. Yeah, okay. ก็ต้องอย่างงี้สิวะ โอ้โห กูยังมีอีกร้อยแปดสิบเอ็ดโล เหลือเหลือ เหลือเหลือเลยไอเหนือเอ้ย ไอเพื่อนยาก มึง มึงได้แล้วล่ะ มึงได้สมหวังละ ไป ไปมิยาบิต่อ วันนี้เราต้องเอา ซี หนึ่ง ให้ได้เว้ย เพื่อเพื่อนของเรา ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โห สิบโลแรกก็มาละ ถือว่า ถือว่ามาเร็วนะ เพราะส่วนใหญ่ ถ้ามึงหลุดเลยปุ๊บ กูบอกเลยว่า การันตี การันตีหน้าล่ะถึงจะได้ แต่นี่มาถึงสิบโลเลยเว้ย แสดงว่าเกมแม่งใจดี เกมแม่งใจ เกมแม่งใจดีกว่าเกนชินอีกไอ้เหี้ย บอกเลยนะว่าเกนชินนี่กว่าจะได้แต่ละตัวมาเนี่ยแม่ง ผ่านเพชรไปเยอะมากเลย โอ้โห มิยาบิสงสัย กูว่าอันนี้ก็คงจะการันตีว่ะ เพราะว่า มันให้กูเยอะแล้วไง มันคงไม่ให้กูอีกแล้วมั้ง โอ้โห บอกเลยว่า ยาวๆครับ อืม ยาวๆอ่ะ กูดูจากทรงละ ไอ้เหี้ย กูได้ กูได้ไปเปอร์กับลูซี่มาจะสี่สิบแล้วมั้งเนี่ย ไอ้ชิบหาย อ่ะ สิบห้าโล นี่แหละ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ไหม ไป let's go ไม่ต้องพูดเยอะ เฮ้ย จะหลุดหรือเปล่านะ อืม ไม่ได้สอง เอส เลย มึงรู้ไหมถ้าเกิดว่าคนนี้แม่งดวงดีจัดๆ แม่งได้สองสองเอส
今日ものんびり行こうぜ。
สาม เอส เลยเฮีย แต่กูไม่ใช่หนึ่งในนั้นว่ะ
このうんちゃんに何かできることはあるか？
มา มาดูกันว่าเราจะหลุดไหม
ご主人様の願いこそ
โอ้ยหลุด แต่เป็นไลคอน
我が無上の使命です。
ไม่เป็นไร ถึงจะเป็นไลคอนแต่ของดี เอาไปเล่นกับทีมเอเลนนี่แหละ ทีม meta เอเลนน่ะ มีไลคอน เฮ้ย มีเอเลน มีไลคอน มีโซคาคุ เนี่ย meta patch ที่แล้ว <laughs> ส่วนมิยาบิก็จะมาเป็น patch นี้นี่แหละ แต่ไม่เป็นไรเราเหลือยังเหลืออีกเท่าไหร่วะ กูยังเหลืออีกร้อยโล สบายสบายชิวๆ เพราะว่า โลนี่ก็การันตีละ การันตีว่ากูได้มิยาบิละ อ่าสะกดคลิปสะกดสคริปต์เลย <laughs> กดข้ามรัวๆ เสียงใหม่มันจะดังไปเปล่าวะ คงมันก็คงจะดังแหละ <laughs> ไม่เซ็นสีแดงขนาดนั้น เฮ้ย เย็ดได้เซตมาแล้วอ่ะ เอาเรื่อง โอ้โห หลุดสี่ตัวเลย ม่วงล้วนๆ แต่ไม่เป็นไร อ่ะเซตไอ้เซตมายังไงวะเนี่ย <laughs> ไป อีกสองโล อีกยี่สิบโล เราไม่ต้องหวังแล้วเพราะว่ายังไงก็การันตี ถ้าหลุด ถ้าหลุด ถ้าเขาเรียกว่า เกมของค่ายมิโฮโยเนี่ย ถ้าหลุดมาตัวหนึ่งปุ๊บ โลต่อไป เฮ้ย เย็ด ไอ เฮ้ย เชี่ย double เลยอ่ะ นี่ไงที่กูบอกไง ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีอ่ะ คุณจะได้ double S แต่ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้มิยาบิ
ムンホン。
หนึ่งละ อ่ะ กูได้มิยาบิมาหนึ่งแล้วนะ พอกูกดไปอีกทีหนึ่งจะเป็นใครเลยครับ
白銀重工のメカたちは
อ่าเรียบร้อยเป็นเกรซ
とびきり優秀な子揃いだよ。
กูว่าแล้ว เฮ้ย แต่ อื้อหือ ก็ยังดี ก็ยังดีที่เป็น double S นะ เจ็ด เค ของแท้ แต่ถ้าเป็นมิยาบิคู่นี่จะเป็นอะไรที่เท่มาก แต่กูไม่เท่อะ ไม่เท่เลยอะ <laughs> ไม่เป็นไร เอาละ แต่ว่าคลิปเรายังไม่จบ เราขอไป นี่ไปฝึกก่อน ไอ้ขอ test หน่อยสิ ว่าเท่ขนาดไหนกันเชียววะ กด skill เยโดโคเท สะสม อ่าฮะ ต้องกด skill ก่อนเนาะ อืม แล้วก็ตี ปุ๊บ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  อ๋อต้องเดี๋ยวนะ มันต้องกดค้างปะเอ้าไอ้เหี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ skill ปุ๊บปุ๊บตีปกติปุ๊บปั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 ๊บ อ๋อตัวต้องกดค้างอยู่แล้วเยโดไอ้เหี้ยจัสมินคัทนี่หว่า มา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมไอ้น้องไอ้น้อง โอ้โหไม่โคตรแรงไอ้เหี้ย แรงจริงโอ้แรงสุดจัดประหลัดจริงโอ้โห
こたびも私が勝つ。
ไอ้เหี้ย ของแท้ แม่งโคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตราย
あとは私。
わかった。心してよこい。この刀に誓おう。
เจเดอร์ โคตรเท่ ฮ่าฮ่าไอ้เนี้ยเอ้ย แม่งโคตรเท่เลย เอาเรื่องที่หาย สมแล้วที่เป็นตัวที่รอคอยมันตั้งนาน <laughs> ขวัญใจมหาชน ไหน ขอลองเล่นมหานามุสาหน่อยดิ ธนูโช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  โหเล็งได้ด้วยเอาเรื่อง มันลุกเป้าหมายแล้ว เย็ด เปลี่ยนเป็นบิ๊กคู่เลยด้วยไอ้เหี้ยเอาเรื่องไหนชัวร์ปุ๊บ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  เย็ดเออเออไม่รู้ กดค้างได้ด้วย skill อ๋อ ตัวนี้ก็เจ๋งฮานามุสะนี่ก็เท่ เอาง่ายเกมนี้ตัวละครไหนมันไม่มีตัวไหนเท่บ้างวะไอ้เหี้ย <laughs> แม่งมีแต่ตัวละครเท่ๆ ชิบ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  อืมปุ๊บปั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 ๊บ
いや。
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง เย็ดอะ จริงจังจริงจัง ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรจริงจังอยู่
や
ปุ๊บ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  อ่ะไอ้น้อง
あら。
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยที่เหลืองๆมันอยู่ตรงเลือดนั่นคืออะไรวะ
は
ไม่รู้ ระบบใหม่อ่ะ
いってらっしゃい。
เดี๋ยวอย่าอย่าบ้าเกมเกินไปเดี๋ยวไม่ได้ดูอันติ <laughs> มึงอย่าบ้าเกมเกินไปนะไอ้ด็อก เดี๋ยวมึงไม่ได้ดูอันติ <laughs> เดี๋ยวบอสตายก่อน ไอ้ชิบหาย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปของผมในวันนี้ ถ้าเกิดว่า ใครชอบ ก็ ผมขออย่างหนึ่งก็คือช่วยฝากกันกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องของผมหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าคลิปของผมจะได้ดัง <laughs> เอาง่ายๆคือจะได้ดังเร็วๆนะ อืม ถ้าเกิดว่าคนยิ่งกดไลค์คลิปมันก็ได้นั่นไง มันก็ได้ เขาเรียกว่า YouTube ก็ได้ยิ่งดัน ช่องผมให้มัน มีคนคนเห็นเยอะ อืม ถ้าใครใจดีก็ช่วยฝากกดให้ด้วยนะกันนะครับ เอาละ สำหรับวันนี้ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ แล้วไว้เจอกันครับผม อ่ะ บ๊ายบาย ไปเจอกันครับ เดี๋ยวขอไปฟาร์มต่อละ